I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can.
สวัสดีครับ วันนี้ปลื้มจะพามาเที่ยว
เที่ยวสวนโกโก้
สวนโกโก้นะครับ นี่มาดูกันว่า ต้นโกโก้เป็นยังไง
พ่อ
ไป
เราก็จะ
ประมาณ 3 ปีเขาจะเริ่มให้ผลผลิต โดยที่ต้นประมาณนี้1ปีสามารถผลิตดอกได้ประมาณ 200,000 ดอกต่อ1ต้นค่ะ แต่ว่า 200,000 เนี่ยจะมีแค่ 5-7% เท่านั้นที่ติดเป็นผลผลิตให้ โดยเฉลี่ยแล้ว 1 ปีจะได้ผลผลิตของเขาอยู่ที่ประมาณ 1,000 ลูกต่อต้นค่ะ เพราะว่าโกโก้เนี่ยเป็นพืชที่ให้ผลผลิตตลอดทั้งปีไม่มีฤดู ผลิตดอกทุกๆ 45 วัน จะเริ่มให้ผลผลิตตั้งแต่ 3 ปีแล้วก็ให้จนต้นตาย 50-60 ปีเลยค่ะ โดยที่ความเป็นจริงแล้วโกโก้เนี่ยสามารถสูงได้เกือบต้นมะพร้าวเลย แต่อย่างของเราที่เนี่ยเราก็พยายามตัดแต่งกิ่งอยู่เรื่อยๆ อยากให้เขาแผ่ออกด้านข้าง เพื่อง่ายต่อการเก็บผลผลิตค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปเที่ยวด้านในกัน
อะไร
เนี่ยเขาเรียกลูกโกโก้ลูก
อันนี้ลูกอะไร
อันนี้โกโก้สีเขียว ยังไม่สุก อันนี้สุกแล้วเนี่ย เขาเอาไปทำช็อกโกแลต แต่ว่าเดี๋ยวไปดูกันว่าวิธีการเป็นยังไง
ต้นโกโก้เนี่ยแซมไว้ด้านข้าง ให้ต้นฝรั่งเนี่ยเป็นพี่เลี้ยงคอยลำไรเขาไปก่อน พอเขาสามารถเลี้ยงตัวเองได้ก็เอาพี่เลี้ยงออก ใช่ แล้วก็
เฮ้ยทำไมต้นนี้ลูกสีแดงเนี่ยลูก
พ่ออุ้มปรับดูอันนู้นหน่อยพ่ออุ้มปรับจับอันนู้นหน่อย
ได้ครับได้เนี่ยไปเก็บมาแล้วหนึ่งลูกโกโก้เนี่ยขอชมหน่อย
มาหาแม่
ต้องคนนี้นี่เด็กในอานะ ป้าไล่มนนิดเดียว
นี่มาดูเขาผ่าลูกโกโก้
ระวังนะคะลูก
เชิญชมการผ่าลูกอะโวคาโดครับ
โกโก้โกโก้ เล่นอะโวคาโดเลย
ไหนมองหน่อยครอบครัวนู้นอ่ะ
กินเหมือนส้มเลย
กินเหมือนส้มเลย
กินยัง
ใช่เหรอ
กินได้ไหม
ขอดมหน่อยอ่ะดม
กินเหมือนส้ม
ใช่เปล่า
ได้เหรอคะไหนกินยังไงอ่ะมัน หยิบทานได้เลยค่ะ
อันนี้
ดมพี่เขาสวยมากเลย
แล้วก็อันนี้ไงอะโวคาโด
ก็ลองกิน
เนี่ยพูดไม่ผิดหรอก ลองกินนะ
อีกลูกอยู่ไหนเอ่ย
อีกลูกนู่นไงถืออยู่นั่นไง
เขาให้กินได้
พี่ผ่าให้ครับ
เขาหลอก
หนักไหม นี่ถือได้เลยนะคะ
อมเปรี้ยวหวานเหมือนเม็ดยอ
เม็ดยอ
กินเม็ดยอ
ไฮโซเลย เอาแบบ
เอามันเป็นยา
เอาแบบงงเลย
อยากกิน
อมนะครับ อมห้ามกลืนเม็ดด้านใน
เคี้ยวทานเมล็ดได้ เด็กๆไม่ต้องเคี้ยวนะคะลูก
เมล็ดกินได้ด้วยเหรอคะ
เพราะว่าตัวที่เรานำ
เออ เปรี้ยวๆหวานๆเปรี้ยวๆหวาน
อร่อยไหม
หัวใจอยู่ตรงไหน
ปราบไหมคนนี้ปราบใช่ไหม ใช่พี่ ไม่ถามไม่ถามเลยถามไม่ตอบ
ๆอร่อยไหมไหนบอกรสชาติหน่อย
เหมือนส้ม
เหมือนส้ม
ขอลองหน่อยได้ไหม
ให้ลุงปอหน่อย
ขอบคุณครับ อันนี้นะ เหมือนอะไรนะลูก
ไม่กลืนเม็ดนะครับ
ค่ะแต่
ไม่กลืน
วัดดวงอีกทีนึง
อร่อยไหม พูดไหม อย่ากลืนเม็ด
ป้าขอถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปตรงนี้อ่ะ ขอยืม
โอ้ เขาเรียกลูกอะไรครับ
มหัศจรรย์
ลูกมหัศจรรย์
ค่ะ มหัศจรรย์
เหรอ
ต้นเป็นไงครับ ไหนต้นมันอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวยก
มันอร่อยอ่ะ
ด้านนอกก็ได้ค่ะ
ชิมอะไรคะ
ไม่ใช่คือเขาให้กินลูกแดงๆก่อนใช่ไหมแล้วก็ไปกินมะนาว แล้วมะนาวมันจะไม่เปรี้ยว มันจะหวาน อันนี้เขาเรียกต้น
นี่แหละ ต้นนี่
ต้นมหัศจรรย์เหรอ
จ้ะมหัศจรรย์
แล้วที่อื่นเขาเรียกอะไรครับ
ไม่รู้กรุงเทพเขาเรียกอะไรไม่รู้ต้องไป
กรุงเทพไม่มี
ไม่มี
ไอ้ต้นนี้กิน
เขาเรียกมหัศจรรย์
กินเม็ดนี้แล้ว
นี่ถ้าไปกินเบียร์
กินเม็ดนี้แล้ว
จะไม่เมานะเนี่ย
กินเบียร์ไม่เมาด้วย มันจะหมดเยอะเดียว
มันหมดเยอะนั่นแหละ เบียร์มันหมดเยอะ
กินเม็ดนี้ แล้วก็ไปกินมะนาว มันจะไม่เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยวเลย
แปลกดี
มันจะไม่มีรสเปรี้ยวเลย
นี่ต้นมันอยู่นี่ต้นอยู่นี่
ต้นมหัศจรรย์เหรอคะ
ใช่ค่ะ มหัศจรรย์ อันดับแรกต้องนำเขาไปหมักก่อนค่ะ ขยำหมักในรังไม้ประมาณ 2 สัปดาห์ หมักเสร็จแล้วก็นำออกมาตากอีกประมาณ 2 สัปดาห์ เพื่อไล่ความชื้น หลังจากนั้นจะนำไปคั่วอ่อนก่อน1ครั้ง แล้วก็จะนำไปเข้าเครื่องบด การบดหน้าที่นี้เนี่ยเป็นแค่การกระเทาะให้ตัวเปลือกกับตัวเมล็ดของเขาเนี่ยค่ะ แตกออกจากกัน เมื่อแตกออกจากกันแล้วเราก็ใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านในการเข้าช่วยก็คือการฝัด ซึ่งการฝัดตรงนี้ค่ะ เปลือกของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักเบา เวลาที่ฝัดเนี่ยเขาก็จะปลิวออกตามลม ตัวที่เหลือด้านในเนี่ยก็คือโกโก้ เนื้อของโกโก้หรือเรียกว่า cocoa nib นั่นเอง
แล้วก็เอาไปใช้ได้เลยครับ
เมื่อได้มาเป็นโกโก้ nib แล้วต้องเอาไปเข้าเครื่องค่ะ เป็นเครื่อง conching ซึ่งเป็นเครื่องความร้อนสูง บดให้เขาจากลักษณะที่เป็นเม็ดๆเนี่ยค่ะ ให้เหลวเป็นช็อกโกแลต
จริง บ้านเรา
เออถ่ายผมจับเลย
เออ
เอาพี่ชาติดิ
เอ้าไอ้หนูเอ้ยปลื้มหรือปราบออก
ปราบครับปราบ
หนูปราบออกไปก่อนนะเดี๋ยวมันจะระคายเคืองนะเดี๋ยวมันจะใส่หน้าหนู
อันนี้คือได้ไปตอนอยู่แสวงหา ได้ความรู้
ได้มาจากบ้านแล้ว
ได้ความรู้มาจากแสวงหา
เนี่ย ต้องยกขึ้นสูงๆแล้วลมเป่าไปอย่างนี้นะ
ใส่ ปัดโกโก้เหรอ ปัดหิน อยู่กับยายไหมครับ หอมไหมลองดมดิ
กลิ่นมันแรงตอน
เขาเอาไปหมัก
อันนี้เขาไปทำอะไรนะ
หมักก่อนหมักแล้วเอามาตาก แล้วเอาไปทุบ
เอาไปหมดเหรออันนี้คือใช้ได้แล้วเหรอ
พ่อกินได้ยัง พ่อกินยัง
อันนี้ยังไม่ได้ฝัดนี่
อร่อยไหม
มันยังไม่เสร็จกระบวนการ
ฝัดแล้ว
คนอื่นเอาออกมา
มันยังไม่เสร็จกระบวนการทำช็อกโกแลตทำโกโก้
พอแล้ว พอแล้ว พอ
นี่ดูดิมืออาชีพดูมืออาชีพทำ
มืออาชีพคือยาย
คือยายไงยายทำเก่ง ดูนะดูนะนี่เห็นไหม เนี่ยคนนี้ปัดหินอย่างเดียวเลยคนนี้ Cocoa Valley นี่ไงลูกโกโก้ที่ไปดูเมื่อกี้
บ๊ายบาย
บายบายก่อน
บ๊ายบายน้องๆเพื่อนๆบ๊ายบายน้องๆ